สวัสดีครับมาดูหวยล็อตกันนะครับ อันนี้ของงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้ว นี่เข้าบน ไปล่างส่วนตรงนี้ไปล่างนะครับ ส่วนตรงนี้ ไม่เข้านะครับ ไปหลักร้อยนะ สองตัวไม่เข้านะ ตรงนี้ก็ไม่เข้านะ ส่วนหน้านี้เราจับคู่งวดที่แล้วเข้านะครับ 8ตรงนี้ก็หลุดแล้วนะครับ อันนี้เข้า60นะงวดที่แล้วนะ อาจารย์ประสิทธิ์ ก็เข้าไปแค่ หลักร้อยก็หลักหน่วยนะ หลักสิบไม่เข้า เลขเด่นก็ยังเข้าปกตินะ จับคู่ เข้า จอเลขงวดที่แล้ว ก่อนนะ จอเลขงวดที่แล้วหลุด ลูกถอดไฟด้วยนะลูก ถอดไฟหลังบ้านนะครับ ถอดไฟให้เรียบร้อย หนุ่มหวยล็อตก็ไม่เข้านะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับ ทีมงานหวยล็อก ทีมงานหวยล็อกงวดที่แล้วเนี่ยไปเข้าตัวกลับนะครับ แต่6060แล้วไปเข้าตัวกลับ ตรงนี้ไม่เข้านะครับ อาจารย์สมบูรณ์ก็ไม่เข้าครับ งวดที่แล้ว ข้อมูลสลากกินแบ่ง ก็ไม่เข้า แผ่นคมเข้าตรงๆนะครับ06แสนคมเข้านะ แสนรวยไม่เข้านะครับ วัดดวง วัดดวง วัดที่แล้วไม่เข้านะครับ เพราะว่านี่อยู่ข้างล่างนะนุ่มข้างบน จับ8 8 3 8 5 8 6อาจารย์วรเมฆ เดินนะครับงวดที่แล้ว60เข้านะ แล้วก็ เดินสมบูรณ์กาย เอกลาภ จับคู่ไม่เข้านะครับ บนดิน บนดินก็ไม่เข้านะ เขาแค่เลขเด่น3หวยล็อก หวยล็อกไม่มีไม่เข้านะครับงวดที่แล้วเข้าแค่เลขเด่น3มี818แล้วก็ เลขท้าย2ตัวเข้าตรงๆเลย งวดที่แล้ว เลขท้าย2ตัวเข้านะ มาดูของงวดนี้กันนะครับ ให้ตามอยู่ ใครรออยู่ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ข้อมูลวันที่1นะครับ แสงจ้า แสงมันเข้า นี่ชัดอยู่ ไปติดตามก็แคปหน้าจอไว้นะครับนี่เลขเด่นรางวัลที่1 2ตัวนะนี่ครับ10หน่วยนะรางวัลที่1แล้วก็หวยล็อต วันนี้ไปที่85นะ85 งวดที่แล้วให้29ไม่เข้านะครับ ตรงนี้ ตรงนี้งวดที่แล้วเขาเข้านะครับ ส่วนจับคู่ตรงนี้หลุดนะครับงวดที่แล้ว ไม่มีแปลกๆแต่มาเข้าเลขเบิ้ลตรงนี้แทนนะงวดที่แล้ว88อาจารย์ประสิทธิ์ครับอาจารย์ประสิทธิ์ ของอาจารย์ประสิทธิ์ก็เข้าบ่อยนะครับ เดี๋ยวต้องจับเอา แต่ก็ไม่ง่าย จอเลขจอเลข จอเลขงวดที่แล้ว จอเลขงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ หวยล็อตก็ไม่เข้านะครับงวดที่แล้วให้14มา งวดนี้ให้เด่นไป27นะครับ นี่หวยล็อกหวยล็อก หวยล็อกงวดที่แล้ว เข้า60นะครับ จับคู่ตรงนี้นะ จับคู่ตรงนี้เข้านะงวดที่แล้ว ส่วนของแถมนี่งวดนี้ งวดที่แล้วเข้า60นะครับ หวยล็อก วันนี้ให้2359งวดที่แล้วให้3468ดูอาจารย์สมบูรณ์หน่อย อาจารย์สมบูรณ์ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับงวดที่แล้วอาจารย์สมบูรณ์ ก็ไม่เข้านะครับ เพราะมันออกเลขเบิร์นอาจารย์สมบูรณ์มี ไหน มี538อย่างอื่นก็ห่าง ข้อมูลสลากกินแบ่ง งวดที่แล้วไม่เข้าเหมือนกันนะ เคลียร์ข้างบนเข้าเลขเด่น3เลขเคลียร์ข้างล่าง เข้าไปที่3เหมือน6เหมือนกัน ก็แค่เลขเด่นนะ แสนคมแสนคม งวดที่แล้วเข้าตรงๆนะครับ06ให้ เด่น3ตัวชุดเดียวงวดที่แล้ว106นะครับ แสนรวย แสนรวยไม่เข้านะครับงวดที่แล้วให้7มา วันนี้ให้3ถ้า3มาก็อยู่ในนี้นะ วัดดวง วัดดวงงวดที่แล้วไม่เข้านะครับ ไม่เห็นตรงนี้เข้า งวดที่แล้วนะ อาจารย์วรเมฆงวดที่แล้วเข้า60นะครับ เลขท้าย2ตัว เข้าตัวกลับ ที่แล้วให้634ข้างบนให้816หน้านี้งวดที่แล้วไม่เข้านะครับอาจารย์สมบูรณ์กับอาจารย์เอกลาภ บนดินก็ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว มาแค่เลขเด่นตัวเดียว3วันนี้ให้348งวดที่แล้วให้345หวยล็อก หวยล็อกงวดที่แล้วมี เข้าเลขเด่น3นะครับ จับคู่ไม่เข้า แล้วก็3ตัวก็มี818แค่นั้น ส่วนตรงนี้งวดที่แล้วเข้าตรงๆนะครับ นี่เด้อ ของงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วเข้านะครับอ๋อ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ